สวัสดีค่ะ ในปี 2566 ที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบว่ามีคดีที่เกี่ยวข้องกับการยิงปืนขึ้นฟ้า เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายมากกว่า 178 ราย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล มีความห่วงใย กำชับให้ตำรวจทั่วประเทศ ประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องประชาชน ในการเฉลิมฉลองปีใหม่ ไม่ให้มีการยิงปืนขึ้นฟ้า ซึ่งจะทำให้เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ทรัพย์สินเสียหาย และมีความผิดตามกฎหมาย จึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเฉลิมฉลองปีใหม่ โดยการไม่ยิงปืนขึ้นฟ้า และหากพบเห็นการกระทำความผิด สามารถแจ้งได้ที่ตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศ หรือหมายเลขโทรศัพท์ 191 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เฉลิมฉลองปีใหม่อย่างมีความสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สวัสดีปีใหม่ค่ะ